สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิชามญชุ์ แสงสอดแก้ว วันเดือนปีเกิดวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2549 อายุ 18 ปี ปัจจุบันเป็นนักเรียนค่ะ หน่วยงานที่สังกัด โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ที่อยู่ปัจจุบัน 689 หมู่ 8 ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ การนำเสนอผลงานเพื่อคัดเลือกคนดีศรีจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ด้านพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ประเภทเด็กและเยาวชน รวบรวมผลงานของข้าพเจ้าในการดำรงตนตามหลักคุณธรรมใน 5 ประการ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ในการประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประพฤติปฏิบัติ ดำรงชีวิตและเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่บ้านเมือง ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ด้านความพอเพียง ข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ข้าพเจ้าได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 2 คุณธรรมด้านวินัย พ่อแม่ของข้าพเจ้าได้เลี้ยงดูปลูกฝังข้าพเจ้าให้เป็นคนมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา ในหน้าที่ของตนเอง ข้อที่ 3 ด้านความซื่อสัตย์ พฤติกรรมความซื่อสัตย์สุจริตเบื้องต้นของข้าพเจ้าคือ ส่งงานตามเวลา พูดและทำในสิ่งที่ถูกต้อง รักษาคำมั่นสัญญา ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในข้อตกลงร่วมกัน ดำรงชีวิตด้วยหลักคิดดีทำดีพูดดี มีความซื่อตรงในหน้าที่ของตนเอง ข้อที่ 4 จิตอาสา การดำรงตนมีจิตอาสาของข้าพเจ้านั้น จะเน้นเพื่อส่วนรวมเป็นสำคัญ เป็นจิตที่เป็นผู้ให้ คิดดี คิดทางบวก มีความหวังดีต่อผู้อื่น ทำงานสิ่งใดเป็นไปด้วยความสมัครใจ เต็มใจ ตั้งใจทำ อาสาทำ ประโยชน์เพื่อส่วนรวม อยากช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เช่น 1. จิตอาสาเป็นนางรำเป็นนักแสดงให้กับโรงเรียน ชุมชน และชมรมไทยพวนอำเภอบ้านผือ 2. การที่ได้ไปบริจาคของและทำโรงทานกับครอบครัวในวัดต่างๆ 3. การมีจิตอาสาช่วยแผนกพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆ 4. การอาสาทำความสะอาดห้องเรียนและทำความสะอาดบ้านของตัวเอง 5. การร่วมกันทำงานอาสานอกจากจะสร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อน ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอีกด้วย 6. การที่พาคนชราข้ามถนนทำให้เรามีความสุขที่ได้ช่วยได้ดูแลความลำบากของผู้อื่น 7. การช่วยเหลืองานครู ทำงานเล็กๆน้อยๆทำให้รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ช่วยงานและแบ่งเบาภาระครู และ 8. การช่วยงานโรงเรียนเก็บขยะรอบชุมชนทำให้ชุมชนน่าอยู่ ได้ผูกมิตรกับคุณลุงคุณป้าในชุมชนใกล้โรงเรียน ข้อที่ 5 ด้านความกตัญญู เป็นคุณธรรมที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติ ทำให้มีความสัมพันธ์กันในสังคมมนุษย์ และเป็นบ่อเกิดแห่งความรับผิดชอบต่อความเป็นมนุษย์ และเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของมนุษยธรรมทั้งหลาย เพราะเป็นเครื่องทำลายความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของความดี เป็นเหตุให้เกิดความสุขุม รอบคอบ ความสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ความกตัญญู